นะคะแล้วก็ทีนี้ปัญหาของศิลปินแห่งชาติคือเมื่อประกาศออกมาแล้วเนี่ยทุกคนเอ๊ะเรื่อง
คือ มันมีในสาขาวรรณศิลป์
เอ่อ
สาขาวรรณศิลป์ก็เกี่ยวกับการ บท นิยายเขียนเขินอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ย
อืม
ทุกปีเนี่ยจะมีประกาศสองคน แต่รอบนี้มีคนเดียวคือคุณเรวัตใช่ไหมอ่า
อืม อ๋อทุกปีมีสอง
ใช่ทีเนี้ยพวกคนในวงการตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แบบบางทีเราก็ดูแบบอ่าแต่ว่าคนที่อยู่ในวงการเนี่ยพวกวงการนักเขียนต่างๆเขาก็โวกเวกโวยวายกันว่าเอ๊ะ
อืม อืม
คือมันมีสำนักข่าวบางสำนักข่าวพี่ปอง
ค่ะ
ก่อนประกาศเนี่ยเอารายชื่อมาเปิดก่อน
โอ้
แล้วมีสองคน
เป็นไปไม่ได้นะ
เออมีสองคน
รายชื่อหลุดออกมาก่อน
อ่ารายชื่อหลุดมาก่อนมีสองคน
แล้วสาขาวรรณศิลป์มีสองคน
มีสองคนแต่พออุ๊งอิ๊งมาแถลงเนี่ย อีกคนหนึ่งหายไป
หายไปหนึ่ง
อ่านะ
นักข่าวที่เขาก็ได้รับก็เอ๊ะมันได้ไม่ตรงกันอ่า
อะไรแบบนี้เขาก็อยากให้จะมีการชี้แจงว่าว่ามันจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไงอะไรทำนองเนี้ย
ฉันว่าอุ้งอิงชี้แจงไม่ได้นะอุ้งอิงไม่รู้เรื่องเลยว่าเราประชุมเรื่องอะไรอ่ะ
เออนะ ก็อุ๊งอิ๊งคงไม่ได้ชี้แจงว่านี่ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมต้องออกมาชี้แจงแล้ว
อ่า ว่า
นะคุณประสบเรียงเงินนะครับบอกว่า ข้อมูลดังกล่าวเนี่ย ไม่เป็นความจริงนะครับหมายถึงว่าไอ้ที่มีการตกหล่นรายชื่อศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
อืม
เพราะโดย พระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติปีห้าสามมาตราสิบเอ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอะไรต่างๆเนี่ยที่พูดถึงคุณสมบัติหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือก
อืม
และประโยชน์ตอบแทนของศิลปินแห่งชาตินะอะไรต่างๆเนี่ย บอกว่า คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบรายชื่อศิลปินแห่งชาติประจำปีหกเจ็ดจำนวนหนึ่งพระองค์และสิบรายชื่อ ดังนั้นเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมขอยืนยันว่าข้อมูลที่แถลงและเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนเป็นข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รูปนี้ อืม
และเป็นไปตามมติของคณะกรรมการ
อ่าตรงนี้อืม
นะ คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรงตามกฎหมายทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้เผยแพร่ พระนามพระประวัติพระปรีชาสามารถและพระเกียรติคุณขององค์สิริศิลปิน
อืม อืม
ศิลปินแห่งชาติรวมถึงรายชื่อคำประกาศเกียรติคุณประวัติและผลงานของผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติปีหกเจ็ดแล้วโดย สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก เว็บไซต์ของกระทรวงอะไรแบบนี้นะครับ
อ่าก็เข้าใจคือเขารู้แล้วไงเขาถามว่ามันหายไปไหนหนึ่งคน
คือก็ชี้แจงเหมือนไม่ได้ชี้แจงอ่ะชี้แจงหมดทุกอย่างถูกต้องหมดแล้วที่แถลง
เออแล้วไม่ต้องไปอิงเจ้าเออเขาต้องเขาถามว่ามันหายไปคนนึง
เออนะ คือไอ้ที่หายเนี่ย ในหมวด วรรณศิลป์
วรรณศิลป์ซึ่งอ่ะปที่
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะไม่ได้เกี่ยวกับส่วนอื่นๆ
อ่า มันจะต้องคือชุดที่ชุดที่หลุดออกมาเนี่ยมีสองคน
อ่า
คนที่หายไปคือ
คือคุณศรีดาวเรืองศรีดาวเรืองเนี่ยเป็นในชื่อนามปากกา
สีดาวเรือง อ่านามปากกาสีดาวเรือง
นะ เอ่อชื่อจริงนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้นั่นอยู่ คุณวรรณาสวัสดิ์ศรี
คุณบรรณาสวัสดิ์ศรีศรีดาวเรือง
เป็นภรรยาของคุณสุชาติสวัสดิ์ศรี
สวัส ที่ที่โดนยึด
ที่ที่
ที่โดนยึด
ไม่ได้ประกาศ สุชาติสวัสดิ์ศรีใช่ใช่โดน
ไม่ไม่คุณสุชาติเนี่ยโดนยึดโดนยึด
โดนปลดออกจากศิลปินแห่งชาติ
อ่าเราก็ว่าตอนนั้นโวยวายมากเลยแต่คุณวรรณาเนี่ยมีชื่อร่วมกับคุณ
อ่า มีชื่อ
คุณคนเมื่อกี้เรวัตพันธิพัฒน์ใช่ไหมฮะแต่พอแถลงออกมาตอนอุ้งอิงแถลงเนี่ยคุณวรรณาไม่มี
เรวัตพันธิพัฒน์ อ่าใช่ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่านักข่าวก็เลยบอกว่าไม่มีได้ยังไงอ่ะ
เออเพราะว่ามันมีข่าวหลุดออกไป
ก็ที่จำได้ว่าเมื่อวานเราอยู่ด้วยกันอ่ะที่พี่โทรหา
อ่า อ่า
โทรหาน้องคนหนึ่งอ่ะว่าเออเอ้ยมัน มีแล้วเหรอก็บอกใช่ใช่พี่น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 ี่อ่าเราก็ส่งมาให้เรานี่ยังมี
อ่า อ่า
อ่าแต่พอเวลาประกาศแล้วไม่มี
ไม่มี
คือคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีจะอะไรยังไงระวังไว้เรื่องหนึ่งอ่า
ก็เรื่องคุณสุชาติอ่า
คนละเรื่อง
อืม
แต่ถ้าคุณวรรณาเนี่ยผลงานอันเป็นที่ประจักษ์แล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
เขียนเรื่องสั้นมาร้อยกว่าเรื่อง ถ้าคุณวรรณาเนี่ยมีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์แล้วสีดาวเรืองใครๆก็รู้จัก
ฮะ
คือนักอ่านเนี่ยต้องรู้จักสีดาวเรือง ถ้าคุณวรรณามีผลงานเป็นที่ประจักษ์สีดาวเรืองมีผลงานเป็นที่ประจักษ์
อืม
เข้าเกณฑ์ศิลปินแห่งชาติไม่มีใครมีสิทธิ์ลบชื่อเขาได้
อืม
แม้ว่าจะเป็นภรรยาคุณสุชาติก็ตามที
ฮะ
นึกออกไหมคะ
ใช่ใช่แล้วหลักการต้องเป็นอย่างนั้น
ต้องตรงไปตรงมา แล้วเขาเคยมีปีละสองคนแกบอกปีนี้ไม่ได้ตัดใครออกเลยแต่ทำไมเหลือคนเดียว
อ่า
เพราะฉะนั้นศิลปินแห่งชาติปีนี้เนี่ยมัวมองมากและเป็นปีที่แบบว่าได้แบบสิริศิลปินด้วยอะนะอืม
อืม ใช่
เราจะค้นหาความจริงได้ที่ไหนโทรมาคิดว่าคนอย่างอุ้งอิ๊มจะรู้เรื่องศิลปินแห่งชาติไหม
ก็ ไม่รู้หรอกเขาให้อ่านก็อ่านไปนั่นแหละ
เออเขาไม่อ่านอ่านไปฉันรู้ตัวฉันยิ้มแบบฉันยิ้มจะไม่จะยิ้มยังไงแล้วนะฮะ